สวัสดีค่ะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยวพามาทำหมูเนื้อแดดเดียว หมูเนื้อแดดเดียวนะคะ ทำการหมักนะคะ ผงชูรสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะคะ หมักไว้นะคะ ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลปึกเข้าไปนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ชอบหวานใส่น้ำตาลมะพร้าวไปนะคะนะคะ ที่ไหนว่างก็ใส่เข้าไปนะคะ หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวนะ ทำทำทำนะคะ นะคะ แล้วก็ตากแดดนะคะ เอาไปตากแดดนะคะ แดดเดียวนะคะ กลับด้วยนะคะ ไปตากแดดก็กลับ กลับด้านด้วยนะคะ กลับด้านกลับด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวอร่อยอร่อยนะคะ ทานด้วยกันนะคะ หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวนะคะ หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวนะคะ มันก็จะพาท่าน เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือทำการผึ่งไว้แล้วนะคะ นำไปตากแดดนะคะ ตากแดดแดดเดียวก็เอามาทอดทานได้เลยนะคะ ตอนช่วงที่ตากแล้วก็กลับด้านให้มันโดนแดดทั้งสองด้านนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ไปซื้อเขาก็หลายตังค์นะคะ แต่แค่หมูสดกับอันนี้เนื้อสด เนื้อสดก็โลละสองร้อยแปดสิบแล้วนะคะ ที่เชียงใหม่นี่จะแพงหน่อยนะคะ แล้วก็มาหมักใส่ตู้เย็นนะคะ ใส่ตู้เย็นหมักไว้คืนหนึ่งนะคะ แล้วก็มาผึ่งตากแดดนะคะ นะคะ ทำแบบง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะคะ อร่อยเหาะนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆ ทานกับหมูแดดเดียว ทานกับน้ำพริกแดงตาแดงนะคะ น้ำพริกแมงดา น้ำพริกตาแดงก็อร่อยนะคะ ผักลวกนะคะ หรือไม่ก็ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ หมูแดดเดียว ข้าวเหนียวร้อนๆ เนื้อแดดเดียว ข้าวเหนียวร้อนๆ ก็อร่อยแล้วนะคะ อยู่ง่ายกินง่ายสไตล์ป้าแบมนะคะ นะคะ ก็ชวนมาทำหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวด้วยนะคะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ